ขอกราบครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ ขอเจริญพรญาติโยมท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการใช้หนี้กรรม วันนี้รายการใช้หนี้กรรมแหมก็อยู่ในช่วงที่ แหมแป๊บเดียวนะออกพรรษานะอาจารย์นะ
ครับ
เออเอออาจารย์สวัสดีครูบาอาจารย์ยัง
ฮัลโหลครูบาอาจารย์ครับเจริญพรท่านศรัทธาสาธุชนพบกันอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ในรายการทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
ครับ
ทางสถานีโลกพระพุทธศาสนา ดับเบิลยู บี ที วี วัดยานนาวา
อืม อืม
ซึ่งขณะนี้เรากำลังบันทึกถ่ายทำอยู่ที่พุทธมณฑลสถานแห่งของชาวพุทธ
อืม
เป็นตัวแทนสถานที่ของประเทศไทย ก็
ประเทศไทยอะ
วันนี้ก็ใกล้วันออกพรรษาแล้ว ญาติโยม
ไม่ใช่ใกล้ออกพรรษา
ก็ใกล้แล้วเดี๋ยว
ออกพรรษาแล้ว
อ๋อออกแล้วอ๋อใช่ใช่
ออกพรรษาแล้วเป็นการออกพรรษา
ครับ
เดือนพฤศจิกายนแล้ว
ครับอ๋อครับขออภัยครูบาอาจารย์
หมาย ว่า มีมีวันเสาร์วันอาทิตย์อย่างเงี้ยนะ
ครับ อ๋อเราทำงานจนเรามึนเวลาครับผมมึนเวลาครับอาจารย์เพราะผม
วันเสาร์ มึนเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านท่านผู้ชมครูบาอาจารย์ที่ติดตามรับชมเนี่ยถึงอย่างไรก็ตามเราไม่ลืม
ครับ
เราไม่ลืมท่านผู้ชม
ครับ
อาจารย์ครับเมื่อวันคราวที่แล้วเรามีครูบาอาจารย์ท่านเจ้าคุณสุนทรธรรมเมธีนะ
ครับ
รองเจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์
ครับ
เอ่อไปไปแล้วสองตอนนะแต่ยังไม่จบนะ
ครับ
ยังมีอีกสามตอนอาจารย์
ครับ
สามตอนก็ขอบคุณท่านอาจารย์ เจ้าคุณ ที่ได้มีเมตตาในรายการใช้หนี้กรรมของพวกเราที่นำเสนอในยามเย็นๆ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาใช่ไหม
ครับ
ทีนี้ พี่น้องท่านผู้ชมทั้งหลาย ในช่วงเทศกาลออกพรรษามันจะมีเรื่อง ที่จะต้องสะสมเสบียงบุญ
ครับ
ก็คือเรื่องของการไปทอดกฐิน
ครับ
ไปทอดกฐินวัดโน้นวัดนี้อะไรต่ออะไรนี่โหเราจะทอดกฐินไปหลายแห่งเลยเลย
ครับ
ผู้ที่นับถือพระพุทธศาสนานี่ขาดไม่ได้เลยอาจารย์รู้ไหม
สามสิบวันเท่านั้น ครับ เป็นการกฐินกาลทาน ทานที่กำจัดด้วยเงื่อนเวลา หลังจากออกพรรษา
อืม
สิบ สามสิบวัน หนึ่งเดือนเต็ม คือแรมหนึ่งค่ำ เดือนสิบเอ็ดถึงขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง แรมหนึ่งค่ำ
ผมมองอาจารย์เฉยๆนะ
เดือนเดือนสิบเอ็ดครับ
แหมมองแค่นี้ก็ยังจะตอบไม่เป็นนะเฮ้ย
<laughs> ครับ
ก็ก็
ครับ
ไม่ว่าวัดไหนอาจารย์นะ
ครับ
ก็จะพาไปทอดกฐินที่นั่นที่นี่
ครับ ถ้าผมจะพูดแบบนี้จะผิดไหมพระอาจารย์
ที่
อันนี้ก็ไม่ได้ว่านั่นคือพูดกัน
พูดผิดมันก็ผิดอะดิพูดถูกมันก็ถูก
ก็พูดเป็นอีก อีกมุมมองหนึ่งว่า ราชการเนี่ยเขามีปีงบประมาณคือเดือน หนึ่งตุลานี่คือเริ่มงบประมาณใหม่
อืม
ของพระเรานี่ก็คือนี่แหละพอออกกันพรรษาปุ๊บจนถึงวันลอยกระทงนี่แหละคือปีงบประมาณพระ
อ๋อ
<laughs> คือญาติโยมมาทำนุบำรุงทอดกฐิน
ครับ
แล้วจะมีบริวารกฐินมีจุลกฐินมาเป็นเครื่องบริวารเพื่อจะไว้ใช้ บูรณะปฏิสังขรณ์วัดวาอารามที่ตนได้จำพรรษามา
อื
นี่จึงบอกว่านี่น่าจะเป็นปีงบประมาณของพระ
ม
เพราะว่าพระไม่
อ๋อนี่ช่วงกฐินเนี่ยนะปี
โยงกฐิน
ปีงบประมาณเนี่ยนะ
<laughs> อันนี้เราอันนี้เราพูดกันเองคิดกันเองนะญาติโยมก็ไม่อย่าอย่าไปนั่นเพราะเราคือพูดกันในเชิงให้ง่ายคิด
อ๋อ อย่าไปอะไรอันนั้นอย่าอันนั้น
อ่าก็คือพวกเรามาช่วยกันหนึ่งเดือนเท่านั้นเอง ที่พระองค์ทรงมีพุทธานุญาตให้ทอดกฐินได้เป็นการทาน เลยอย่างนี้ก็กฐินไม่ได้แล้วหมดสิทธิ์
อืม
ถ้าไปรับก็เป็นกฐินดอก <laughs> กฐินนอดการไม่ได้
ดอกมันคืออะไร
ก็คือไม่มีผลนะ
อ๋อไม่มี
ก็คือไม่สำลิดด้วยอานิสงส์
อ๋อไม่มีอานิสงส์
พระไม่มีอานิสงส์
พูดง่ายๆว่ากฐินดอกนี่ฟังแล้วงง งงงวย
<laughs> ก็คือหลังดอกอย่างนั้นนะ
แต่เออแต่ถ้าบอกว่ากฐินไม่มีอานิสงส์
ครับ
เหมือนเหมือนทอดพระป่า
ครับมันก็กลายเป็นแค่พระป่าไป
อ๋อ
นะอานิสงส์มันต่างกันอันนี้ปีสามสิบวันเท่านั้นเอง
อันนี้ ถามว่าอานิสงส์เนี่ยของพระเนี่ย
ครับ
มันได้อานิสงส์ยังไงอะ
คำว่าอานิสงส์หมายถึงผลที่จะได้หรือประโยชน์ที่จะได้
เออประโยชน์ที่จะได้ของพระ
ประโยชน์ที่จะได้ของพระจากการทอดกฐินหรือว่าอยู่กฐินนะอยู่ทอดกฐินใช่ไหมฮะ ก็คือพระภิกษุที่จำพรรษาหนึ่งพรรษาใดในวัดวาราม อุโบสถไหนเนี่ย เมื่อครบอานิสงส์แล้วเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะ ไปไหนมาไหนไม่ต้องบอกกล่าว
อ๋อไม่ต้องลาเจ้าวาด
ไม่ต้องลาเจ้าวาด
บอกก็ได้แต่ว่าผมธรรมเนียมผมไปไหนผมก็ไปกราบลาท่านทุกที
อ่า ครับแต่ว่าถ้า
วันนั้นผมไปรับรถ
ครับ
โยมบริจาคสองคันรถเอ้ยสองสองคันนะจากตรังนะ
ครับ จากตรัง
ผมก็ยังบอกนะ
โอ้สาธุ
แกก็งงว่าเป็นทำไมไปรับรถตั้งสองคันคนเดียวแล้วจะขั้บมายังไง
โอ ครับ
ผมไม่ได้ขับ
ครับ
ผมให้เด็กวัดไปขับเอา
ครับนี่
อืม
ก็คือไปลาไปไม่ต้องบอกกล่าว สองก็เอ่อได้ ไปไหนมาไหนไม่ต้องพกจีวรไปเต็มสำรับ
อ๋อไอเต็มสำรับมันเป็นยังไง
ก็คือผ้าสามผืนนี่คือจีวรอุตราสังคังและปกติจะมีผ้าพาดและผ้าสังคติ
สังฆติพาดทำไม
แล้วก็ผ้านุ่ง เอาไว้ เอาไว้ห่มคลุมเป็นผ้าห่มได้ปูนอนได้พาดบ่า ใช้ประกอบพิธีกรรมสงฆ์ค่าสามผืนได้หมดเพราะว่าปกติผ้าสังคติเป็นผ้านา
ได้หมดเลย อ๋อนี่เขาเรียกว่าชุดเต็มยศต้องมีอย่างนี้
ครับก็คือมีผ้าสังคติ
อ๋อ
แล้วก็สบงก็คือผ้านุ่ง
อืม
คราวนี้ว่าพอออกพรรษาปั๊บเนี่ยเราได้อานิสงส์ แน่ๆแล้วคือหนึ่งเดือน
อืม
คือไปไหนมาไหนไม่ต้องพกไปผ้าสามผืนซึ่งปกติมันก็หนักอยู่
อ๋อ
เพราะว่ามีบริขารอื่นด้วย
อ๋อ
แต่ว่าเราต้องถือครองก่อนอรุณรุ่งคือผ้าสามผืนจีวรสังฆติแล้วก็สบงนี่ได้อานิสงส์
อื
อันที่สามก็คือสามารถฉันเป็นวงได้ ฉันเป็นวง ปกติฉันหน้ากระดานฉันใครฉันท่าน อันนี้ก็ฉันเป็นวงได้ อันที่สี่ฉันแล้ว ก็ฉันอีกได้ <laughs> ฉันหลายหลายหลายคราวได้แต่ไม่เกินเที่ยง
อ๋อฉันหลายคราว
คือพอตอนเช้าโยมมานิมนต์ฉันเช้าเจ็ดโมงงานแต่ง พอกลับมาแปดโมงมีคนมานิมนต์ฉันหน่อยเป็นเนื้อนาบุญอ้าวฉันได้อันนี้ได้นิสงส์แล้วสิบโมงฉันอีกรอบถ้าท่านกระเพาะท่านไหวก็ก็ก็นิมนต์ คือฉันหลายเวลาได้ยกเว้นอย่าเกินเที่ยงอย่าเกินเพล
อ๋อมีเหตุอยู่
อันนี้อานิสงส์ ครับ อีกอันหนึ่งก็ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เก็บ จีวรได้
เก็บที่ไหน
เกิน ก็เก็บครอบครองจีวรได้โดยไม่อะไรแบบนี้อ่า
อ๋อเก็บครอบครองในตัว
อ่าครอบครองในตัว
เอาไปเก็บที่วัดได้ไหม
ก็ได้ครับเก็บได้
เก็บที่อย่างพวกเราทำงานรายการสถานีวิทยุนี่ใช้หนี้กรรมบางทีเราก็อยู่ที่พุทธมณฑล
ครับ
อันนี้ก็เก็บได้
เก็บได้
มีตู้เก็บได้ใช่ไหม
ครับก็คือไม่ต้องหาวิกลับไปไม่ทำเป็นสองเจ้าของอย่างนี้
อ๋อวิ่งกลับไป
นะครับ แล้วก็ โอ้ก็มีอานิสงส์คือ <laughs> อาจารย์จุดลืม <laughs> ว่า ว่ามันลืม
จี้จุดอ่อนแค่นี้เอง
ที่จุดอ่อนครับมิเตอร์จะมีฮะ
อานิสงส์ก็เอาประโยชน์
ประโยชน์ครับ
ประโยชน์ขันปรำปราโภชนะก็ได้อะไรก็ได้ท่าน
ครับ ครับ ครับ
แต่ที่แน่ๆเนี่ยถึงจะเป็นอานิสงส์มีข้อยกเว้นอย่างนั้นเนี่ยธรรมเนียมพระต้องไป้ลาเจ้าอาวาส
โอ อีกอันหนึ่งครับอีกอันหนึ่งพระอาจารย์ที่สำคัญอานิสงส์คือไปไหนมาไหนเกินเจ็ดวันเจ็ดราตรีได้นี่อันนี้สำคัญเลยนะเนี่ยพระอาจารย์
ราตรีได้
ญาติโยมพระเนี่ยอยู่ช่วงพรรษานี่ไปที่ไหนเกินเจ็ดราตรีไม่ได้ <laughs> ต้องมารับอรุณก่อนอรุณรุ่ง อ่าเหมือนเข้าเขตแดน
พอได้อานิสงส์แล้วก็ได้
อ่าได้ได้เขามีกิจไปเยี่ยมญาติ
ฉันน้ำผึ้งน้ำอ้อยได้
เยี่ยมโยมพ่อโยมแม่ไปไหนได้หมด นะเพราะว่าได้อานิสงส์แล้วก็มาทีก็มารับกฐินเลยอ่าอันเนี้ยนะมาแล้วถ้าพอรับกฐินแล้วเนี่ยคือพระภิกษุที่จำพรรษาครบไตรมาสเนี่ยได้อานิสงส์หนึ่งเดือน เนี่ยที่เราพูดมาทั้งหมดในหนึ่งเดือนแต่ถ้าพอการกฐินเสร็จ ได้อีกสี่เดือนรวมเป็นห้าเดือน อานิสงส์มันจะขยายต่อไป
ขยายต่อไปอีกได้เป็นรวมไปเลยสี่เดือน
เป็นห้าเดือนทั้งหมด
ห้าเดือน
ครับนี่เป็นอย่างนี้ญาติโยม
อันนี้ก็คือประโยชน์
ประโยชน์
ประโยชน์ที่จะได้จากอานิสงส์กฐิน
ครับ
แล้วก็ไอหาจีวรการก็ว่ากันเป็นเรื่องนะ
อันนี้ ครับ
ก็เอาเป็นนั้นว่าญาติโยมท่านผู้ชมวันนี้เป็นช่วงเทศกาลออกพรรษาแล้ว
ครับ
ท่านใดที่จะไปทำบุญกฐินที่ใดที่หนึ่งกฐินตกค้าง
ครับ
ก็เจริญพรตามอัธยาศัยแต่ขาดไม่ได้เลยนะ
ครับ
วันนี้ท่านอาจารย์เจ้าคุณท่านให้ข้อคิดอะไรเยอะมากอาจารย์
ครับ
เราจะต้องไปฟังท่านอาจารย์เจ้าคุณสุนทรธรรมเมธี
ครับ
รองเจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์เมื่อคราวก่อนท่านก็ให้ประโยชน์อย่างเงี้ย
โอ้ครับ
แล้ววันนี้ท่านก็ให้ประโยชน์อีกเช่นเคยก็ไปพบกับท่านอาจารย์พร้อมยังอาจารย์ พร้อมเนาะ
พร้อมครับ เชิญ
ไปพบกับท่านอาจารย์เจ้าคุณสุนทรธรรมเมธีได้ในช่วงสองแล้วช่วงสามมาพบกับพวกเราต่อ
ครับ
เออเพราะเรายังขยายยังไม่จบเอาละโยมท่านผู้ชมเพราะว่าท่านอาจารย์เจ้าคุณสุนทรธรรมเมธีรองเจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์เจ้าอาวาสวัดท่าสว่างอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ ได้ในช่วงตอนนี้เลย
เจริญสุขท่านสาธุชนผู้รับชมรับฟังรายการใช้หนี้กรรม ทุกท่าน ในวันนี้ ขอนำเสนอรายการ ธรรมะ ในเรื่องเทศกาลทอดกฐิน หลังจากออกพรรษาไปแล้วเนี่ยแรมหนึ่งค่ำเดือน สิบเอ็ด เป็นต้นไปจนกระทั่งถึงกลางเดือนสิบสอง เรียกว่า จีวรกาล คือเป็นเทศกาลมหากฐินเทศกาลทอดกฐิน ชาวพุทธเรา ยินดีมากในเทศกาลทอดกฐินแต่สมัยโบราณกาลถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ จีวรกาลหรือกาลทานเนี่ยเป็นทานที่พระเจ้าทรงตรัสไว้ว่าเป็นทานที่มาในพระวินัย ซึ่งเป็นการทำบุญที่มีอานิสงส์ทั้งสองฝ่ายทั้งแก่ผู้รับและแก่ผู้ให้ คือหมายความว่าผู้ทำบุญทอดกฐินก็ได้อานิสงส์จากการทอดกฐิน พระสงฆ์ผู้รับผ้ากฐินก็ได้อานิสงส์จากการรับผ้ากฐิน คืออานิสงส์ตามพระวินัย อานิสงส์ของพระ พระเมื่อรับกฐินแล้วได้อานิสงส์ห้าประการ คือข้อหนึ่งไปไหนไม่ต้อง บอกลากราบลาเพื่อนสาธมิกที่อยู่ใน วัด ไปได้ ปกติแล้วไปไหนก็จะต้องบอกลา ถ้าไม่บอกลาก็เป็นอาบัติแต่ตอนนี้เมื่อได้รับกฐินแล้วเนี่ยก็ สงเคราะห์ให้ไปได้ ประการที่สองก็ เป็นผู้ที่ มีโอกาส ได้รับผ้า เพิ่ม เดินทาง เข้าบ้านโดยไม่ต้องบอกลานี่หนึ่งละข้อสองก็ เดินทางโดยไม่ต้องเอาไตรจีวรไปครบสำรับ ไตรจีวรสำรับของพระเนี่ยมันก็มีสบงมีจีวรมีผ้าสังฆติ มีสามผืนเท่านั้นก็เรียกผ้าสามผืนสบงก็คือผ้านุ่งจีวรก็คือผ้าห่ม และสังคติคือผ้าพาดบ่านะอย่างผ้านี้เรียกสังคติ ทีนี้เมื่อรับกฐินแล้วเนี่ย ไปไหนก็ไม่ต้องเอาผ้าสังคติไปด้วยก็ได้เพราะโดยปกติพระไปไหนจะต้องเอาสังคติไปถ้าอยู่ปราศจาก ไตรจีวรคือสังคติแม้เพียง คืนเดียวก็เป็นอาบัติอาบัตินิสกี ส่วนสบงกับจีวรเนี่ยมันอยู่ปราศจากไม่ได้อยู่แล้วไปไหนก็ต้องนุ่งสบงไปไหนก็ต้องห่มจีวรพระไม่นุ่งสบงไม่รู้ เป็นพระหรือเปล่าไม่มีจีวรห่มก็ไม่ไหวเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสบงกับจีวรนี่ต้องติดตัวอยู่เสมอ สังกตินี่หลังจากรับกฐินแล้วก็ไม่ต้องเอาไปด้วยก็ได้ มีอานิสงส์คุ้มไปจนกระทั่งถึงกลางเดือนสี่ อันนี้ก็อานิสงส์ข้อที่สองข้อที่สามอานิสงส์ ว่าฉันอาหาร ปรัมประโภชนะได้ ฉันอาหารปรัมประโภชนะนี่ก็ ก็เรียกฉันคณะโพธได้มันก็มีอาจารย์หลายอาจารย์ออกความคิดเห็นในข้อเท็จจริงเป็นยังไง โดยปกติแล้วพระนั่งฉันอยู่ที่ตรงไหน เมื่อห้ามพัดแล้ว ห้ามพัดหมายความว่าอิ่มแล้ว ขณะที่อิ่มแล้วแต่ยังไม่ได้ลุกจากอาสนะนี่มีญาติโยมนำอาหารมาถวาย เมื่อได้รับอานิสงส์กฐินก็บอกว่าให้รับแล้วก็ฉันต่อไปได้อีกอิ่มแล้วก็ยังฉันได้อีกแต่ว่าฉันเพื่อ สงเคราะห์โยมฉันมากเกินเดี๋ยวก็มีปัญหาอีกละ เรียกฉันสงเคราะห์โยม แต่บางทีเขาก็บอกว่า <coughs> รับ นิมนต์ได้หลายที่ ฉันล้อมวงว่างั้นหลายที่นี่ ไม่ใช่ว่านั่งตรงนี้ลุกไปฉันตรงโน้นฉันตรงโน้นลุกไปตรงโน้นเดี๋ยวก็ไม่ใช่พระอีกแหละเลอะเทอะ อันนี้ก็ฉันล้อมวงปกติพระก็บอกฉัน อาสนะเดียว แต่ว่าเมื่อรับกฐินแล้วก็ฉันวงเหมือนกับฉันโต๊ะจีนอย่างนั้นแหละฉันล้อมวงได้ฉันคณะโพธได้ จริงๆแล้วก็ไม่รู้อะไรผิดอะไรถูกแต่ว่าเราปฏิบัติกันทั้งสองอย่างคือทั้งห้ามพัดแล้วก็ฉันต่อฉันล้อมวงแล้วเราก็ฉันต่ออะไรเงี้ยก็ยังมีอยู่ ข้อที่สี่เก็บจีวรเก็บอติเรกจีวรได้ตามปรารถนา เก็บอติเรกจีวรหมายความว่าจีวรเกินจากสามผืนนั้น อติเรกจีวรจะมีสบงผ้าจีวรแล้วก็สังคติที่ว่านี่แหละแต่จะมีผ้าเพิ่มขึ้นมาก็เก็บได้ตามปรารถนาไอ้ตามปรารถนานี่แต่ไม่เกินสิบวันนะโยมเกินสิบวันก็ต้องสละอีกอย่างนี้เป็นต้น ข้อที่ห้าสุดท้ายลาภที่เกิดขึ้นในที่นั้นก็เป็นสมเป็นสิทธิที่เธอจะพึงได้รับ คือหมายความว่ารับกิจนิมนต์ไปเทศนานอกวัดได้ไปฉันเพลนอกวัดได้อะไรได้อย่างนี้นะนี่คือกิจที่พระท่านได้สงเคราะห์ญาติโยมได้ โยมนิมนต์ไปเทศที่นั่นที่นี่ก็เพราะมีอานิสงส์กฐินนี่แหละ ถ้าไม่ได้รับกฐินก็ลำบากหน่อยไม่ไม่รับกิจนิมนต์ไม่สามารถรับกิจนิมนต์ได้อันนี้ก็อานิสงส์ที่พระท่านได้รับ อานิสงส์ของผู้ทอดกฐินก็เล่าให้พวกโยมฟังนิดหนึ่งเวลามันน้อย กิตติสัทโธมีชื่อเสียงใครทอดกฐินก็มีชื่อแน่นอนละจะมีบุญเช่นอย่าง นางวิสาขาเนี่ยบอกนางวิสาขาทอดกฐินเป็นคนแรกมีชื่อเสียงโด่งดังมาจนกระทั่งทุกวันนี้ กิตติสัทโธ เป็นที่รัก ปิยมนาโปเทวมนุษย์สานังปิโยโหติเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเทวดาก็รักมนุษย์ก็ชอบ เรื่องของใครเป็นเจ้าภาพกฐินนี่คนชอบแน่นอนละเพราะว่ากฐินบางทีเราก็ถือเป็นเรื่องสนุก ทอดกฐินแล้วก็มีการเลี้ยงแขก มากมายบางทีก็กฐินคนรวยเนาะคนมีเงินคนรวยเลี้ยงกันหมดหมู่บ้านนี้คนชอบโยม เทวดาก็ชอบ เป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย อิสาไม่เป็นคน มีพิษภัยในสังคมคนมีบุญเนี่ยก็ถือว่าคนมีบุญ ไม่มีพิษไม่มีภัยเพราะเป็นคนใจบุญข้อที่สี่ก็ วิญญูชนยกย่อง ใครเขาก็ยกย่องสรรเสริญ ข้อที่ห้าสุดท้ายปิดประตูอบายเมื่อตายแล้วก็ บอกว่าคนได้ทอดกฐินแล้วไม่ตกนรกแต่ก็ไม่แน่นะ ทำไมถึงว่าไม่แน่คนทอดกฐินต้องทำดีตลอด ทำดีสม่ำเสมอไม่ใช่ทอดกฐินครั้งเดียวแล้วไม่ตกนรก เราไปทำอะไรบาปชั่ว ทำไม่ดีอะไรอื่นๆดีมันก็มันก็กรรมที่ทำยังไงมันก็ได้อย่างนั้นเพราะฉะนั้นคนทอดกฐินที่ว่าไม่ไม่ตกนรกปิดประตูอบายนี่ก็ต้องหมายถึงว่าเป็นคนที่ มีจิตใจเป็นบุญเป็นกุศลตลอดเป็นคนใจดีเป็นบุญสุนทาน คนที่ใจดีเป็นบุญสุนทานเนี่ยเหมือนอย่างอนาถบิณฑิกะนางวิสาขาอย่างที่กล่าว ตอนนี้ก็ไม่ได้พูดรายละเอียดอะไรหรอกพูดแต่เรื่องอานิสงส์เท่านั้นแหละเวลาหมดแล้วโยม ก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณท่านสาธุชนผู้รับฟังจงทุกท่าน ขอเจริญพร
เอาละท่านผู้ชม รายการใช้หนี้กรรมเมื่อสักครู่นี้เราได้ฟังเสียงท่านอาจารย์เจ้าคุณสุนทรธรรมเมธีท่านก็บรรยายในหัวข้อธรรมะหลายๆเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของการวันศาสตร์เนาะวันศาสตร์
ครับผม
ที่ผ่านมาแล้วก็
วันศาสตร์เดือนสิบ
วันศาสตร์เดือนสิบญาติโยมหลายๆท่านก็ไปร่วมทำบุญแต่ละวัดแต่ละวัดอันนั้นก็คือที่ผ่านมาทีนี้
ครับทำบุญอุทิศให้บิดามารดาปู่ย่าตายาย
ในช่วง ครับ
ครับ
ผมก็ว่ามันไม่ผิดนะอาจารย์นะ
เอามันจะไปผิดตรงไหนเล่า
อืมการทำบุญใช่ไหม
ครับผม
เออการทำบุญท่านผู้ชมทีนี้นอกจากการทำบุญวันศาสตร์เดือนสิบแล้วเนี่ย
ครับ
ก็อยู่ในช่วงที่เทศกาลออกพรรษาต่อเนื่องกัน
ก็บุญต่อเนื่องกับบุญกฐินนะครับผม
ใช่ พอออกพรรษาแล้วก็มีเทศกาลกฐินตามลำดับ
ก็ เดือนเดียวหลังจากออกพรรษาทั่วโลกแหละว่าจะต้องมีกฐินเฉพาะนี้เป็นฤดูกาลแสวงหาผ้า ถือว่าเป็นช่วงที่พระเจ้าให้โบนัสสำหรับพระที่อยู่จำพรรษา
โอ้มีโบนัสด้วย
ครับผมถ้า
โบนัสพระนี่เป็นไง
ก็นี่แหละให้หาหาผ้าได้ โดยไม่จำกัดจำนวน
อ๋อ อืม
แค่ช่วงระยะสั้นๆก็คือหนึ่งเดือน สิบสองเดือนเนี่ยสิบเอ็ดเดือนไม่ต้องหาผ้านะ เพียงแค่เดือนเดียวที่อนุญาต ครับผม
อ๋อหาผ้าได้
ครับผม
แล้วหาผ้าได้ไม่ได้นี่มีใครชดเชยไหม
ไม่มีครับหมดหมดช่วงโปรโมชั่นก็หมดเลยครับ
หมดเลยเหรอ
ครับผมถ้าเลยหนึ่งเดือนไปแล้วไม่เป็นกฐินแล้วนะครับไม่ได้อานิสงส์กฐินแล้ว
อืม เป็นพระป่าไป
ครับผมเป็นสิ่งอื่นไป
อ๋ออันนี้ก็คือเรื่องของเทศกาลออกพรรษาเรื่องกฐินนั่นก็คือทัศนะของท่านอาจารย์เจ้าคุณสุนทรธรรมเมธีแล้วก็พวกเรา ทั้งทั้งสองรูปแล้วก็ตอนต้นรายการก็มีท่านอาจารย์พระครูวินัยธรศิรวิทย์ปุญญศิริโค
ครับผม
จากวัดวังจันน้อยแถวลพบุรีที่ก็มาร่วมรายการทีนี้อาจารย์ในช่วงวันเสาร์อย่างนี้นะวัน ที่ประชาชนเขาเตรียมที่จะช่วงออกพรรษาอยู่แล้วใช่ไหม
ครับช่วงนี้หยุดพักผ่อนแต่ไม่ได้พักผ่อนละช่วงตักตวงจ้วงบุญกันแหละช่วงนี้
บาง อืม อืม
ช่วงระยะสั้นๆหนึ่งเดือนนี้บุญกฐิน
เอ๊ะตักตวงช่วงบุญมันคือยังไง
คือ ทั้งตักทั้งตวงทั้งจ้วงต้องรีบนะครับเพราะว่ามันระยะสั้นๆครับ
อ๋อรีบ อืม
นี่คือคนโบราณเขาพูดอย่างนั้นคือตักตวงจ้วง
อ๋อตักตวงจ้วง
เอาบุญ
เอาบุญ
ครับผม
เอาบุญมาใส่ใจ
ครับเอาบุญมาใส่ตัวใส่ตน
อืมเอ๊ะบุญนี่เขาบอกว่าบางคนนี่นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนไอ้เงินเนี่ยมันเกี่ยวกับบุญไหมเนี่ย
โอ้มันจะเป็นบุญส่วนหนึ่งแหละไม่งั้นไม่มีบุญก็ไม่ได้นะครับ บางคนนอนใต้สะพานลอยยังถูกไล่เลยบุญน้อย
อืม อ๋อบุญน้อย
ไม่มีที่อยู่ไม่มีที่ไม่มีที่อาศัย
บางคนนี่ไปอยู่ในสนามหลวงดีกว่าก็ไม่ถูกไล่
โอ้ยเดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วนะเขากั้นรั้วแล้วสนามหลวงต้นมะขามไม่มีใครอยู่แล้ว
ฮะ โอ้โอ้ไม่มีใครอยู่แล้วหนีหมดแล้ว
ถึงเวลากระเป๋านกหวีดปี๊ดปี๊ดออกออกออก
อ๋อต้องปิด
ครับผม
ต้องปิดรั้วอ๋อ อันนี้ก็ถือว่าขยับไปทุกที
ครับผม
ขยับขยับจนคน ยากจนหรือว่าคนไม่มีที่อยู่จนไม่รู้จะไปนอนที่ไหน
คนบุญน้อย
คนบุญน้อยอ๋อแสดงว่าคนคนเราเนี่ยพอบุญน้อยไม่มีที่จะนอน
ครับ โอ้ไม่มีกินไม่มีนอนไม่มีใช้
ไม่มี โอ้
ไม่มีใครเห็นใจด้วย
โอ้
เป็นเรื่องที่แปลกไหมล่ะครับผมเพราะว่าเขาไม่ได้สร้างบุญเอาไว้
หนักเลยนะน่าอาจารย์ อื
บางคนหนักกว่านั้นอีกบุญเก่าไม่มีบุญใหม่ไม่สร้างยังก่อกรรมสร้างเวรอีก
ม โอ้โห เออได้ข่าวว่าเมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานซืนนะเนาะ
น่ากลัว ก็รับ
ได้ข่าวว่าคนที่
ว่า
ที่ทำบุญแบบเหมือนเขาก็ทำพระเครื่องช่วยสร้างมหาวิทยาลัยมหาจุฬาบ้างอะไรบ้าง
ครับ
ทำหลายหลายแห่งเอ๊ การจากไปของเขานี่กลายเป็นกินยา
ครับผมฆ่าตัวตาย
ฆ่าตัวตาย อันนี้มันเป็นกรรมยังไงอาจารย์ช่วยช่วย
โอ้นี่
เอ่อให้ให้ให้คนได้คิดหน่อยว่าเพราะบางทีเอ๊ะก็ทำช่วยชีวิตแต่ทำไม
ครับ
ทำไมอ่าเดชกรรมอันใดหรือถึงต้องไปกินยาอ่าฆ่าตัวตายอะไรทำนองนี้มันมันเป็นยังไง
ครับผม เรื่อง เรื่องของกรรมเนี่ยพระเจ้าบอกว่าเป็นเรื่องที่ยากเป็นอจินไตยนะครับยากที่จะคนธรรมดาคิดได้พระเจ้าบอกเหมือนด้ายที่เปียกยากที่จะสาง
อ๋อ อ๋อ
เพราะฉะนั้นเรื่องกรรมในบางกรรมบางอย่างให้ผลปัจจุบันบางอย่างให้ผลอนาคต
อืม อืม
กรรมบางอย่างหลายๆชาติจึงให้ผล
อืม
อย่างพระนางสามาวดีนี่เป็นโสดาบันแต่ถูกเผาตายนะพระอาจารย์
โอ้โห
ถูกเขาวางเพลิงล็อกประตูตายตั้งห้าร้อยคน
อ๋อตาโอ้โห
คนก็สงสารว่าคนทำดีอย่างนี้ทำไมต้องถูกเผาตายอย่างทุกข์ทรมาน
อืมนางสาวสางนางสามาวดีเนี่ยนะ
ก็ผมเป็นมเหสีเนี่ยนะแต่ว่า
โอ้ระดับมเหสีด้วย
ระดับมเหสีนะครับตายทั้งห้าร้อยครับนางคุชุตลาแล้วก็ลูกน้องอีกห้าร้อยคน
ตายถึงห้าร้อยคนนั่นคือประวัติศาสตร์ของพุทธศาสนาใช่ไหม
ครับ ครับคนทั้งหลายก็น้อยอกน้อยใจคนทำดีทำไมไม่เห็นได้ดี
อืม
ทำไมต้องตายทุกข์ทรมานอย่างนี้ พระเจ้าบอกว่ากรรมเขาไม่สมควรชาตินี้แต่กรรมเขาสมควรในชาติอดีตที่เขาเคยทำมา
อ๋อเคยทำมาคืออดีตชาติที่เคยทำมา
ครับผมเคยไปเผาพระปัจเจกพุทธเจ้าครับ
อ๋อ ฮะ
คือแกไปเล่นน้ำกับเพื่อนๆขึ้นมาแล้วหนาวก็เลยไป
อืม
เผาลอมฟาง ปรากฏว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าเข้านิโรธสมาบัติอยู่ในลอมฟาง
อืม
ครั้งแรกนี้ไม่บาปนะพระอาจารย์ไม่มีเจตนา
อ๋อ
แต่ว่าพอไฟยอบลงเอ้านั่นพระปัจเจกพุทธเจ้าที่พระราชาอุปถัมภ์อยู่
ครับ
พวกเราทำลายเถอะอย่าให้เขาเห็นเลยทำลายหลักฐาน
อืม
ก็ชวนพระพวกทั้งห้าร้อยเนี่ยเอาไม้เอาฟืนมาเผา
เขา
กรรมบาปก็คือครั้งที่สองครับ
ตอนท้ายครั้งที่สอง
เพราะมีเจตนาครับ
โอ้เจตนาชัดเจน
นี่ตกนรกแล้วก็ถูกเผามาตั้งห้าร้อยชาตินะพระอาจารย์
โอ้โห
แม้แต่เป็นพระนางสามาวดีเป็นคนดีบรรลุโสดาบัน
โสดาบันแล้ว
ก็ยังถูกเผาตายเนี่ยกรรมครับเนี่ย
อืม กรรม
เพราะฉะนั้นคนที่พระอาจารย์ว่าที่กินยาตายทั้งที่ทำบุญมากมายเนี่ย คือบุญก็ส่งให้กรรมก็ส่งผลอาจจะไม่สมควรชาตินี้แต่ว่าสมควรชาติที่ผ่านๆมา
อืม ที่ผ่านผ่านมาอ๋อ
ครับผม
อันนี้ก็ขอให้ตระหนักเรื่องกรรมด้วยเนาะเพราะพวกเรา
ครับผมอย่าไปน้อยอกน้อยใจ
ใช่มันมันเป็นเช่นนั้นเองนะ
ครับ
เหมือนกับอะไรนะที่ว่ากินเต่า
กินเต่า
<laughs> อาจารย์นึกออกไหมกินเต่า
อ๋อ อันนั้น
เมื่อปลาปลาปรากฏว่าคนบางคนไปกินเต่ารอดไอ้คนที่กินเต่าไปหมดเลย
องคุลิมาน
เออองค์
ที่ฆ่าคน เก้าพันเก้าร้ ร้อยน่ะ
อืม
ไอ้เก้าพันเก้าร้อยน่ะกินเต่าเต่าที่ช่วยเหลือตอนที่เรือแตกเรือสำเภาแตก
ใช่ กินเต่า เรือแตกอืม
แต่ว่าแม่ไม่กินสงสาร เพราะว่าเต่าเนี่ยช่วยเหลือชีวิตเราถึงเกาะแล้วอดอาหารก็เลยพากันกินเต่า
อ๋อ อืม
นี่ทำลายผู้มีพระคุณบาปกรรมนี่คือองคุลิมานนี่จะฆ่าถึง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนแต่เว้นแม่ เพราะแม่ไม่กินไม่ฆ่า
อืม อืม
ยอมอดตาย
ก็เลยก็เลยรอดก็เลยรอดแม่เลยรอดเพราะนั้นญาติโยมท่านผู้ชมนี่คือรายการใช้นิกรรมเราจะมาพบกับท่านผู้ชมแบบนี้เรื่อยๆวันเสาร์และวันอาทิตย์
ครับครับผม
แล้วช่วงกลางเราก็จะมีครูบาอาจารย์
ครับผม
ค่อนข้างจะมีทั้งคุณวุฒิวัยวุฒินะอาจารย์นะ
ครับแล้วก็หลากหลาย
หลากหลายเพราะเราไม่ได้เฉพาะเราสองสองรูปเท่านั้นจะมีหลากหลายเลยทีเดียวรายการใช้นิกรรมก็มีเฉพาะวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาก็คือ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาจบรายการนี้ก็คือเคารพธงชาติ
ครับผม
อืม อันนี้ก็คือรายการใช้นิกรรมเอาละอาจารย์ครับหนึ่งนาทีกับการที่จะจากญาติโยมท่านผู้ชมในช่วงวันเสาร์อย่างนี้แล้ว
ก็คือเรื่องของกรรมนี่ก็มีทั้งกรรมดีกรรมชั่ว กรรมดีก็คือกรรมขาวมีผลเป็นความสุข
อืม
กรรมชั่วก็คือกรรมดำ มีผลเป็นความทุกข์เราต้องแยกแยะว่าเราจะเลือกทำกรรมแบบไหน บางทีทำชั่วมันก็สนุกเนี่ยแต่ว่ามันจะทุกข์ในภายหลังพระเจ้าจึงตรัสว่าสิ่งใดๆทำแล้วมีความทุกข์ในภายหลังสิ่งนั้นไม่พึงกระทำ
อืม
อันนี้คือกรรมดำครับ สิ่งใดๆทำแล้วมีความสุขในภายหลังสุขทั้งตัวเองสุขทั้งผู้อื่นนะนะสุขทั้งปัจจุบันสุขทั้งอนาคตนี่เป็นกรรมดีพึงกระทำครับผม
อืม อืมเอาล่ะท่านผู้ชม ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัวจะดีจะชั่วอยู่ที่การกระทำของพวกเราทั้งหลายเพราะนั้นรายการนี้ก็อยาก จะให้ท่านผู้ชมได้คิดถึงว่าเออเราเราเมื่อวานเราทำอะไรที่ไม่ชอบมาพากลในทำให้จิตใจเราทุกข์ เมื่อรู้ว่าทุกข์ก็อย่าทำ
ครับ
อะไรที่ทำไปแล้วดีเช่นตื่นเช้ามาตักบาตรทำบุญ สร้างบุญกุศลตนเองช่วยเหลือสังคมอะไรที่เป็นประโยชน์กับลูกกับหลานกับครอบครัวว่าเออทำไปแล้วมันสุขใจนะอาจารย์นะทำแล้วสุขใจเช่นหุงข้าวอาหารอาหารดูแลครอบครัวทำให้ครอบครัวอยู่ได้
ครับผม
ไม่เป็นหนี้สินใครอันนี้ถือว่ามีสุขใจแล้วก็รักษาไว้เหมือนเกลือรักษาความเค็มเขาถึงบอกว่าบัณฑิตชนทั้งหลายถึงจะประสบทุกเพียงตายก็ไม่ทิ้งธรรมเพราะนั้นท่านผู้ฟังทั้งหลายรายการนี้ก็ เสาร์อาทิตย์เนี่ยเวลาน้อยเราก็ได้เท่านี้พบกับรายการใช้นิกรรมได้ใหม่ในวันเสาร์และวันอาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้พวกเราทั้งสองขอลาไปก่อนกับครูบาอาจารย์ท่านเจ้าคุณสุนทรธรรมเมธีและก็ทีมงานรายการ ดับเบิลยู บี ที วี วันนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกับรายการอื่นๆจากทางสถานีพวกเราทั้งสองขอลาครูบาอาจารย์สวัสดีครับแล้วก็ขอเจริญพรลาญาติโยมแต่เพียงเท่านี้ขอความสุขขอความเจริญจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการใช้นิกรรมทุกทุกท่านขอเจริญพร
เจริญพร